เฮ้ยมีไอ้เหี้ยคนไหนไม่รู้แย่งเรือกูไปอ่ะเฮ้ยมันขับเรือไปแล้ว
อ๋อ
อุ้ยเรามีสองกระทะอุ้ย
หลวงไม่นะ
ไม่ละไม่ละ
<laughs> เทียนขวาหน่อยมันอยู่ทิศ S ลงไป S เลยเกาะน้องไก่
ขวาหน่อย
ทิศ S
ไอ้คีคิดว่าจะไปหู้ทิศไอ้หยังบะไปที่เอ็ดอ๋อเนี่ย
มันมีบอกอยู่โอ้
ดูครับ ก๋วยเตี๋ยวพอหาไม่เจอพอ ดูเป็นรูอ่ะ
ว่าเต็มที่ได้สองเกาะอะ กูยิงทำเนี่ย
ไม่ใช่ไปถึงแบบนี้ ไม่ถึงขั้นต้องทำเนี่ยกูมองไม่เห็น เฮ้ยไงเฮ้ย
เอ้าเป็นไงเป็นไงเป็นไง
โอ้โอ้ ไอ้เชี่ย
ไอ้เหี้ย คงไม่แตกนะมั้งโอเค
อื มอืม
โอเค <laughs>
<laughs> เดี๋ยวออกทะเลนะอย่านะ โอ้
เฮ้ย
นี่เกิดอะไรขึ้น
เหี้ย เกิดอะไรเหี้ยอะไร มีคนตายเต็มเลยเทียนเราจะเป็นหนึ่งในนั้นก็ได้นะ
ก็เฮียละ
เฮ้ย เฮ้ยทางนี้ต้องมี
อุ้ย
something แน่นอนเทียนไปไปเร็วยังไง
กูว่าทางนี้มี something กว่า
ไม่รออ่ะ อุ้ยใครเกิดเทียนมีตัวเกิด
เฮ้ย นี่เกิด นี่เกิดเหรอนี่เกิดเหรอ โอ้ยสเปซทะเล
พื้นที่ไม่พอ
แค่เดินไปเดินมากูเจอกล่อง โอ้ยเฮียฟ้าผ่ากู ก็ไม่คิดเนาะว่าแบบยืนโง่ๆแล้วฟ้าจะผ่า โอ้ยฟ้าผ่า ฟ้าผ่า อ้า คาไว้ไว้คาหน้า ฟ้าผ่าอะไรไอ้เฮีย โอ้ยกระบังเสาไฟไหม้กระบังเสาไฟไหม้น้ำท่วมน้ำท่วม เฮ้ยมีไอ้เฮียคนไหนไม่รู้แย่งเรือกูไปอ่ะ เฮ้ยมันขับเรือไปแล้ว
อ๋อ เวลาเวลาไป
ฮัลโหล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 
ฮัลโหลฮัลโหล ฮัลโหล
ฮัลโหลฮัลโหล
ฮัลโหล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 
กูกูโดนแย้ยำอยู่เพื่อน
ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล
บาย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 
ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล
บาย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 
เออบ๊ายบาย
บายบาย
บาย
เออบ๊ายบาย
บายบาย ดาวเช็คดิ